ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการธรรมละบทภาค 2 มาแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของพระนางสามาวดีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นภาคกำเนิดพระนางวาสุลทัตตา อัครมเหสีอีกคนหนึ่งนะครับ ของพระเจ้าอุเทนนั่นเอง ตอนนี้มีด้วยกัน3ตอนเนาะวันนี้มาถึงตอนที่2แล้วนะครับ เมื่อวานเราได้เห็นแล้วว่าขออภัยวันนี้ถึงตอนที่3แล้วเนาะถึงตอนที่3แล้วของภาคพระนางวาสุลทัตตานะครับ เราได้เห็น ความรักข้ามม่านนะ รักข้ามม่านนะครับ ของพระนางวาสุลทัตตากับพระเจ้าอุเทนไปแล้ว หลังจากที่เขามีการถูกหลอกนะถูกหลอกโดยพระเจ้าจันทประโชติผู้เป็นพระราชบิดา ของพระนางวาสุลทัตตาเนี่ยท่านได้หลอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยของอีกฝั่งหนึ่งเป็นชายโรคเรื้อน แล้วตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนหญิงค่อมนะครับก็ไม่อยากให้เห็นหน้ากันแต่อยากให้เรียนมนต์ออกมาให้ได้แต่สุดท้ายก็ได้กระทำซึ่งความเชยชิดกันนะครับได้มีความสุขร่วมกันไปแล้วในม่านนั้นเลยเนาะแล้วก็ได้วางแผนนะว่าจะหนีนะครับทั้งสองในวางแผนว่าจะหนีโดยพระนางวสุลทัตตาเนี่ยจะช่วยให้พระเจ้าอุเทนหนีให้ได้หนีจากพระเจ้าจันทประโชตินั่นเองนะครับ ก็ได้ขอประตูเมืองประตูหนึ่งที่จะได้ออกไปทางไหนออกไปเวลาไหนก็ได้ นะครับแล้วก็ขอพระพาหนะอย่างหนึ่ง เมื่อคราวที่แล้วจบกันไปที่ว่าพาหนะ5อย่างนะพาหนะ5อย่างของพระเจ้าจันทประโชติเนี่ยมีอะไรบ้างนะยังจำได้ไหมมีนางช้างนางช้างชื่อภัทวดีนะครับแล้วก็คนที่2คือทาสคนหนึ่งที่ชื่อว่ากากะที่วิ่งเร็วมากแล้วก็ม้าเวละกังสิกับมุญชเกสินะครับ2ตัวและสุดท้ายก็คือช้างอีกตัวหนึ่งนะครับช้างนาราคีรีนั่นเองโอ้วิ่งไวมากเลย150โยชน์นะครับขอ150โยชน์เลยในแต่ละต่อวันหนึ่งนะโอ้เป็นช้างที่วิ่งไวมากนะครับ ขออภัย120โยชน์120โยชน์นะไม่มั่นใจเมื่อกี้ วันนี้ก็เลยมาในชื่อตอนที่มีชื่อว่าพาหนะพาหนี แต่หลวงพี่ก็ให้อะไรเอ่ยไว้นะเราจะได้มาลุ้นกันว่าพาหนะนั้นจะเป็นตัวไหนนะก็มาติดตามกันวันนี้เลย ก่อนอื่นเลยตามธรรมเนียมของรายการนะครับหลวงพี่ก็จะขอกราบทำความเคารพหนังสือที่นำมาอ่านก่อนหนังสือที่มีชื่อว่าพระธัมมปทัฏฐกถาแปลภาคที่2นี่เองนะครับ ระหว่างนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ทำใจ ใสๆเตรียมกายเตรียมใจที่จะรองรับธรรมะกันแบบนิ่งๆสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเราก็มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่ได้มีคนกล่าวแล้วเนาะว่าพระราชาเนี่ยมีพาหนะ5อย่างดังที่หลวงพี่บอกไปเมื่อกี้ ก็มีคำกล่าวอีกว่า ดังได้ยินมาว่า พระราชาพระองค์นั้นเนี่ย ก็คือพระเจ้าจันทประโชตินะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมิได้อุบัติขึ้น ได้เป็นคนรับใช้ของอิสรชนผู้หนึ่ง อิสรชนก็คือคนผู้เป็นใหญ่นะครับคนผู้เป็นใหญ่คนหนึ่ง ต่อมาเนี่ยวันหนึ่งเมื่ออิสรชนคนนั้น ไปนอกพระนคร อาบน้ำแล้วกลับมาอยู่ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเข้าไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาต แต่ไม่ได้ภิกษาเลย เพราะชาวเมืองทั้งสิ้นเนี่ยถูกมารดลใจ ท่านเนี่ยมีบาตรตามที่ล้างไว้แล้วเป็นบาตรที่ว่างเปล่าออกไป ลำดับนั้นมารเนี่ยเข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นด้วยเพศที่ไม่มีใครรู้จัก ก็คือปลอมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ แล้วถามท่านในขณะที่ท่านเนี่ยถึงประตูพระนครว่า ท่านเจ้าข้าท่านได้อะไรอะไรบ้างไหม พระปัจเจกพุทธเจ้าตอบว่า ก็เจ้ามิใช่หรือที่ทำอาการอัน เราเนี่ยไม่ได้แล้ว มารก็เลย พูดกลับไปอีกนะว่าถ้ากระนั้นขอท่านจงกลับเข้าไปอีกคราวนี้เนี่ยข้าพเจ้าจักไม่ทำแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าอย่างนั้น เรา จักไม่กลับไปอีก ก็ถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น พึงกลับไปไซ มารนั้นจะพึงสิงร่างของชาวเมืองทั้งสิ้นแล้วปรบมือทำการหัวเราะเยาะเย้ยอีก เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่กลับ มารก็หายไปในที่นั้นเอง ขณะนั้นอิสรชนผู้นั้นพอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มาอยู่ด้วยทั้งบาตรตามที่ล้างไว้แล้วก็คือบาตรว่างเปล่านั่นเอง จึงได้ยกมือไหว้แล้วถามว่า ท่านเจ้าข้า ท่านได้อะไรอะไรบ้างไหม ท่านก็ตอบเขาว่า ผู้มีอายุ ฉันเนี่ยเที่ยวไปแล้วออกมาแล้ว เขาคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ตอบคำที่เราถาม กลับกล่าวคำอื่นเสีย ท่านคงจักยังไม่ได้อะไรอะไร ในทันใดนั้นเองเขาได้แลดูบาตรของท่าน ก็เห็นบาตรเป็นบาตรว่างเปล่า เลยเป็นผู้แกล้วกล้า แต่ไม่อาจจะรับบาตรเพราะยังไม่รู้ว่าพัดในเรือนของตนเนี่ยเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จ จึงกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ขอท่านเนี่ยจงรอหน่อย ดังนี้แล้วก็รีบไปสู่เรือนโดยเร็ว ถามว่า ภัตสำหรับเราเนี่ยเสร็จแล้วหรือ เมื่อคนใช้ตอบว่าเสร็จแล้วท่าน จึงกล่าวกับคนรับใช้นั้นว่า พ่อ คนอื่นที่มีความเร็วอันสมบูรณ์กว่าเจ้าเนี่ยไม่มี ด้วยฝีเท้าอันเร็วเจ้าจงไปถึงพระผู้เป็นเจ้านั้นกล่าวว่า ท่านเจ้าข้าขอท่านจงให้บาตร แล้วรับเอาบาตรมาโดยเร็ว คนรับใช้คนนั้นได้รีบวิ่งไปด้วยคำสั่งคำเดียวเท่านั้น รับบาตรแล้วก็นำมาแล้ว แม้อิสรชนทำบาปให้เต็มด้วยโภชนะของตนแล้วกล่าวว่า เจ้าจงรีบไป ถวายบาตรนี้แก่พระผู้เป็นเจ้า เราจะให้ส่วนบุญแต่ทานนี้แก่เจ้า เขาได้รับบาตรนั้นแล้วรีบไปโดยเร็วด้วยฝีเท้าอันรวดเร็วของเขา ถวายบาตรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ไหว้ด้วยเบญจคประดิษฐ์ แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า เวลาจวนแจแล้วข้าพเจ้าไปและมาด้วยฝีเท้าอันเร็วยิ่ง ด้วยผลแห่งฝีเท้าของข้าพเจ้านี้ ขอพาหนะทั้งหลาย5อย่างซึ่งสามารถจะไปได้50โยชน์60โยชน์100โยชน์และ120โยชน์จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า อันหนึ่งร่างกายของข้าพเจ้าผู้มาอยู่และไปอยู่ ถูกแสงแห่งดวงอาทิตย์แผดเผาแล้ว ด้วยผลแห่งความที่ร่างกายถูกแสงแห่งดวงอาทิตย์แผดเผานั้นของข้าพเจ้า ขออาชญาของข้าพเจ้าจงแผ่ไปเช่นกับแสงแห่งดวงอาทิตย์ ในที่ที่เกิดแล้วและเกิดแล้ว ส่วนบุญในเพราะบิณฑบาตนี้อันเจ้านายให้แล้วแก่ข้าพเจ้า ด้วยผลอันไหลออกแห่งส่วนบุญนั้น ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมอันท่านเห็นแล้วเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่า ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งไว้ดีแล้วนี้จงสำเร็จ แล้วได้กระทำอนุโมทนาว่า สิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้ว จงพลันสำเร็จแก่ท่าน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังพระจันทร์ซึ่งมีดิถีที่15สิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่าน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังแก้วมณีขออภัยจงเต็มดังแก้วมณีชื่อว่าโชติรส นี่คือคำให้พรที่เป็นปกติเราก็คงจะได้ยินบ่อยๆนะครับ มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าอาชญาของข้าพเจ้านี่ในคำอธิษฐานจิตของเขาเนาะ ของ คนรับใช้คนนี้นะครับ เขาบอกว่าขออาชญาของข้าพเจ้าจงแผ่ไปเช่นกับแสงแห่งดวงอาทิตย์ คำนี้หมายความว่าเหมือนอำนาจ การปกครองของเขาเนี่ยจงแผ่ปกคลุมไปเช่นกับดวงอาทิตย์ ที่สาดแสงส่องไปที่ไหนก็ถือว่าอำนาจของเขาที่จะปกคลุมเนี่ยก็ขอให้ไปถึงที่นั่นนั่นเองนะครับ ขอให้มีส่วนแห่งธรรมอันท่านเห็นแล้วพูดง่ายๆก็คือขอให้ได้บรรลุธรรมตามที่ท่านเห็นนั่นเองท่านบรรลุธรรมอย่างไรขอเราบรรลุธรรมแบบท่านบ้าง นะครับนี่เป็นคำอธิษฐานจิตที่ดีมากๆเลยนะ ท่านผู้ฟังสามารถหยิบไปใช้ได้นะครับไปอธิษฐานจิตได้ ได้ทราบว่าคาถาสองคาถานี้แลชื่อว่าคาถาอนุโมทนาของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย รัตนะคือแก้วมณีอันให้สิ่งที่มุ่งหมายทั้งปวง เปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึก เรียกกันว่าแก้วมณีโชติรส ในคาถานั้นนั่นเอง นี้เป็นบุรพจริตแห่งบุรุษรับใช้คนนั้น เขาได้เป็นพระเจ้าจันทประโชติในบัดนี้นี่เอง ด้วยผลอันไหลออกแห่งกรรมนั้น พาหนะห้าเหล่านี้จึงเกิดขึ้น นี่ก็คือเหมือนความเป็นมาเป็นไปของพาหนะของเขานะครับ ต่อมาวันหนึ่ง กลับมาที่ปัจจุบันนะ พระราชาเนี่ยเสด็จออกเพื่อทรงกีฬาในพระราชอุทยาน พระเจ้าอุเทนทรงดำริว่า เราควรหนีไปในวันนี้ จึงทรงบรรจุกระสอบหนังใหญ่ๆให้เต็มด้วยเงินและทอง วางเหนือหลัง นางช้าง แสดงว่าเรารู้แล้วนะว่าพาหนะที่ท่านได้เนี่ยก็คือนางช้างภัททวดีนั่นเองนะครับ แล้วได้พาพระนางวาสุรทัตตาเนี่ยหนีไป ทหารรักษาวังทั้งหลายได้เห็นพระเจ้าอุเทนกำลังหนีไปจึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชาทรงส่งพลไปด้วยพระดำรัสสั่งว่า พวกเจ้าจงไปเร็ว พระเจ้าอุเทนทรงทราบว่าพลนิกายได้ไล่ตามเขามาแล้ว จึงทรงแก้กระสอบกหาปณะ ทำกหาปณะให้ตกลง พวกมนุษย์ที่ไล่ตามก็เก็บกหาปณะขึ้นแล้วไล่ตามไปอีก ฝ่ายพระเจ้าอุเทนก็ส่งแก้กระสอบทองแล้วทำให้ตก เมื่อมนุษย์เหล่านั้น มัวเนิ่นช้าอยู่เพราะความละโมบในทอง พระองค์ก็ได้เสด็จถึงค่ายของพระองค์ซึ่งตั้งอยู่ภายนอก ขณะนั้นเองพลนิกายของพระองค์พอเห็นท้าวเธอเสด็จมา ก็แวดล้อมแล้วเชิญเสด็จให้เข้าไปสู่พระนครของตน ก็คือกรุงโกสัมพีนั่นเองเนาะ เมื่อท้าวเธอครั้นเสด็จไปแล้วก็อภิเษกพระนางวาสุลทัตตาตั้งไว้ในตำแหน่งแห่งอัครมเหสี นี้ก็เป็นเรื่องราวของพระนางวาสุรทัตตา ภาคกำเนิดพระนางวาสุรทัตตาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ได้เห็นอัครมเหสีองค์ที่2แล้ว แล้วพรุ่งนี้จะเป็นตัวละครคนไหนก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้และปิดท้ายกันไปด้วยบาลีวรคำวันนี้เราพูดถึงเรื่องพาหนะเนาะดังนั้นเราไปรู้จักกับคำบาลีที่แปลว่าพาหนะกันบ้าง วาหนัง คล้ายๆกันอีกแล้วนะครับคล้ายๆกันเลยแค่เปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพานนั่นเองอันนี้ก็เป็นเหมือนหลักการเปลี่ยนเหมือนกันนะคำไทยเนี่ยถ้าเอามาจากบาลีส่วนใหญ่จะเปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพานนะครับอย่างเช่นคำว่าพร การขอพรการให้พรเนี่ยครับพรพอพานรอเรือเนาะก็มาจากคำบาลีว่าวระนั่นเองนะครับที่แปลว่าประเสริฐนะวอแหวนแล้วก็รอเรือนะครับอันนี้ก็เช่นกันพาหนะก็มาจากคำบาลีว่าวาหนัง วาหนังแปลว่าพาหนะนะครับง่ายๆตรงๆเลย สบายๆกันไปเลยเนาะ ส่วนธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังทีละบทรับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข มีความสุขแช่มชื่นเบิกบานตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ